ครับวันนี้เรามาดู องค์ประกอบของการบริหารความเสี่ยงขององค์กร แบบทั่วทั้งองค์กร นะครับ ก็จะมีองค์ประกอบทั้งหมดแปดด้านนะครับ แปดประการนะครับ ก็คือเริ่มจาก การบริหารความเสี่ยงจะต้องเริ่มจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน นะครับ เป็นการวิเคราะห์แนวนโยบายทั่วไปขององค์กร ว่าองค์กรนั้นมีแนวนโยบายอย่างไร นะครับ องค์กรนั้นมีมุมมองในการบริหารความเสี่ยงอย่างไร ในการจัดการกับความเสี่ยงอย่างไรบ้าง นะครับ องค์กรที่เรากำลังจะวิเคราะห์ความเสี่ยงนั้น มีปรัชญาในการบริหารความเสี่ยงอย่างไร องค์กรนั้นๆรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับ และ มีสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงานอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบที่หนึ่ง นะครับ พอเราทำการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในเสร็จนะครับเราก็จะรู้ว่าองค์กรที่เรากำลัง วิเคราะห์อยู่นั้นสนใจในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงมากน้อยระดับไหน เขามีความพร้อมในการบริหารจัดการความเสี่ยงหรือยัง นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า objective setting นะครับ ก็คือเราจะต้องทำส่วนนี้คือเราจะต้องระบุถึงวัตถุประสงค์ของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ เราจะต้องทำก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนของการระบุเหตุการณ์นะครับ เป็นสิ่งที่สนับสนุนนะครับการกำหนดระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับและที่สำคัญครับการกำหนดวัตถุประสงค์ในการบริหารความเสี่ยงนั้นจะต้องสอดคล้องกับพันธกิจหรือ mission ขององค์กรนะครับ แล้วเราจึงจะมาสู่ขั้นตอนที่สามก็คือการระบุเหตุการณ์นะครับ Event Identification นะครับ Event Identification ขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในนะครับเป็น internal environment นะครับ objective setting การกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ event identification นะครับ การระบุเหตุการณ์ การระบุเหตุการณ์เราจะต้องพยายามระบุเหตุการณ์ครับ โดยเราจะต้องวิเคราะห์จากปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอก ว่ามีเหตุการณ์ใดบ้าง ที่จะมีผลกระทบต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร มันจะมีเหตุการณ์ใดบ้างที่จะทำให้องค์กรนั้นไปไม่ถึงเป้าหมาย เหตุการณ์เหล่านี้คือเหตุการณ์ความเสี่ยง นะครับ ในการระบุเหตุการณ์เราจะต้องระบุได้ทั้งความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้น นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถกำหนด วิธีการกำหนดกลยุทธ์หรือวัตถุประสงค์ในการบริหารความเสี่ยงได้ พอเราระบุเหตุการณ์ขั้นตอนของการระบุเหตุการณ์อาจจะเป็นขั้นตอนที่ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาประเมินความเสี่ยง หรือเราเรียกว่า risk assessment นะครับ เราจะต้องประเมินอะไรล่ะ เราจะต้องประเมินโอกาสและผลกระทบ ความเสี่ยงแต่ละความเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงแต่ละปัจจัยเสี่ยง เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ มีโอกาสจะเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหน และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ผลกระทบของมันมากน้อยขนาดไหน เราจะได้รู้ครับว่าปัจจัยไหนเป็นปัจจัยที่ เราควรจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงได้เร็ว และก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำก่อน ปัจจัยไหนที่เราควรจะเก็บไว้เป็นลำดับท้ายๆนะครับ ในการประเมินจะช่วยทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ว่า เราจะบริหารจัดการความเสี่ยงนั้นอย่างไร สิ่งที่เราประเมินเราจะต้องประเมินความเสี่ยงที่เรามีอยู่ inherent risk ความเสี่ยงที่เรามีอยู่คือความเสี่ยงทั้งหมดที่บริษัทเรามีองค์กรเรามี และ ความเสี่ยงที่เหลืออยู่ residual risk เราอาจจะมีการบริหารจัดการไปแล้วบ้าง มันคงไม่มีบริษัทไหน มันคงไม่มีองค์กรไหนหรอกที่ มีความเสี่ยงอยู่แล้วไม่จัดการ มันต้องมีการจัดการไปแล้วบ้าง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่หลงเหลืออยู่ ต้องหาแนวทาง ต้องหาวิธีการในการจัดการเพิ่มเติม นะครับ ขั้นตอนต่อมา risk response การตอบสนองความเสี่ยง หรือการโต้ตอบต่อความเสี่ยง นะครับ เราจะจัดการความเสี่ยงนี้อย่างไรนะ ตัวนี้เราจะมีกลยุทธ์ง่ายๆ เราเรียกว่า สี่ ที นะ คือเรา take ซะยอมรับ ความเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ความเสี่ยงที่มันไม่คุ้มค่าที่จะบริหารจัดการ บางทีต้นทุนในการบริหารจัดการมันสูงกว่า เราจำเป็นต้อง take คือยอมรับมันซะ บางความเสี่ยงที่เราบริหารจัดการได้เราต้อง treat ก็คือลดความเสี่ยง การลดความเสี่ยงอาจจะเป็นการลดโอกาสที่จะเกิดหรือลดผลกระทบที่จะเกิดนะครับ แล้วอะไรล่ะ transfer นะครับ หาผู้ร่วมรับก็คือเราหาคนอื่นมาร่วมรับเรานะครับเช่นการทำประกันพวกนี้คือการหาผู้ร่วมรับ และสุดท้ายครับก็คือไม่ทำมันซะยกเลิกมันซะไม่ยุ่งกับมันซะคือการ terminate นะครับเพราะฉะนั้นมีสี่ ที take treat transfer และ terminate นะครับอันนี้คือแนวทางในการตอบสนองความเสี่ยง เสร็จแล้วอาจจะมีนะ control activities นะครับกิจกรรมควบคุม คือการกำหนดนโยบายและขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้การตอบสนองความเสี่ยงนั้นมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพเราวางแผนในการตอบสนองความเสี่ยงไว้แล้วความเสี่ยงเหล่านั้นเมื่อมันเกิดขึ้นเราโต้ตอบได้ทันทีไหมมีกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาช่วยครับขั้นตอนที่เจ็ดนะครับคือสารสนเทศและการสื่อสารมีการระบุมีการจัดเก็บมีการนำมาสื่อสารนะครับให้ทุกๆคนในองค์กรได้รับทราบว่าความเสี่ยงขององค์กรนั้นมีอะไรบ้างเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงขององค์กรนั้นอย่างไรนะครับเราจะบริหารอย่างไรบ้างความเสี่ยงขององค์กรมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรเราจะจัดการอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือการสื่อสารให้คนในองค์กรได้รับทราบได้รู้ได้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่มีเมื่อความเสี่ยงมันเกิดจะได้จัดการได้ทันทีทุกคนมีหน้าที่เรียนรู้เรื่องของความเสี่ยงนะครับและขั้นตอนสุดท้ายคือการ monitoring นะครับหรือ monitor ติดตามประเมินผลนะครับคือดูซิว่านโยบายความเสี่ยงต่างๆที่เราวางไว้นะครับมันเป็นไปตามที่เราคิดมันเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้หรือเปล่านะครับอันนี้คือองค์ประกอบของความเสี่ยงขององค์กรนะตามแนวทางของ COSO นะ COSO ที่เราพูดถึงนะครับคือลูกเต๋าลูกขวานะครับแถบหน้าทั้งแถบนะครับเริ่มจาก internal environment นะ objective setting event identification ก็ไล่มาครับแปดขั้นตอนนะ COSO นี้เป็น COSO หมายเลขสอง COSO หมายเลขสองก็แปลว่ามันมี COSO หมายเลขหนึ่งมาก่อน เริ่มเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ COSO ได้กำหนด COSO หมายเลขหนึ่งครับ คือ internal control การควบคุมภายในแบบ integrated framework เป็นกรอบนะในการควบคุมภายในแบบบูรณาการ แต่ COSO หมายเลขสองเนี่ยเป็นแบบ enterprise risk management คือเป็นการบริหารความเสี่ยงขององค์กร เป็นการจัดการความเสี่ยงขององค์กรนะครับ โดยที่แถบด้านหน้าเนี่ยเขาเพิ่มขั้นตอนในการจัดการจาก ห้า ขั้นมาเป็น แปด ขั้น เพื่อให้มันมีวิธีการในการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะครับ และด้านบนที่เคยมองอยู่ สาม ด้านให้มองกลายเป็น สี่ ด้านนะครับ ด้านบนมองอะไรบ้าง มองในเรื่องของการดำเนินการตามกลยุทธ์ขององค์กร การปฏิบัติการขององค์กร การรายงานตัวนี้หมายถึงการรายงานทางการเงิน และการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ คือวัตถุประสงค์สี่ด้านด้านบนของลูกเต๋านะครับ ส่วนแถบหน้าเราเรียกว่าองค์ประกอบ แปด ประการนะก็จะเริ่มเมื่อกี้ไล่ไปแล้ว หก แปด รายการนะครับ และด้านข้างครับ ด้านข้างมุมลึกเข้าไป มองมุมลึกเข้าไป มันคือระดับของหน่วยงานต่างๆของธุรกิจ มันคือระดับหน่วยงานต่างๆของธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากความสัมพันธ์ในลูกเต๋าแปลว่า ไม่ว่าความเสี่ยงนั้นมันจะเกิดขึ้นณจุดใดจุดหนึ่งขององค์กร มันมีผลกระทบต่อทุกคนเหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเราวิเคราะห์ความเสี่ยง เราจะต้องวิเคราะห์เป็นองค์รวมนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์เป็นองค์รวมนะครับ การบริหารความเสี่ยงเราจะไม่มองแยกเป็นของใครของมันอีกต่อไป แต่เราจะมองเป็นองค์รวม วิเคราะห์เป็นองค์รวมนะครับนะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ให้เรารู้จักกับ COSO เบื้องต้นนะ The Committee of Sponsoring Organization นะครับ ของสหรัฐอเมริกานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในรายละเอียดต่อนะครับ ในโอกาสต่อๆไป อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วเรามาดูกันต่อในคราวหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ